โอเค ก็ขอกราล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 าสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotionToyZ อ่าก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นการรีวิวงาน BANDAI CHINA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ของที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็คือชิ้นนี้เลยนะครับ เป็น BANDAI CHINA นะครับ Legend Ultra Henshin Series นะครับ Knight Brace นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างนะครับของ Ultraman Hikari นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับคราวที่แล้วเรารีวิวข้อมือ Mebius Brace ไปนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวข้อมือ Knight Brace กันบ้างนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันเลยนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็นี่จะเป็น Knight Brace นะครับแล้วก็ Ultraman Hikari นั่นเอง แล้วก็ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะตามสไตล์เลยเนาะ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นโปรโมทนะครับ Mebius Brace นะครับผมซึ่งสองชิ้นเนี้ยมันมามันวางขายพร้อมกันนะเออถ้าวางแบบคู่ๆกันก็คงจะดีนะครับ สวยเลยนะฮะแล้วก็ด้านบนของกล่องนะครับผมก็จะเป็นร่างต่างๆที่สามารถเล่นได้ในชิ้นนี้นะครับก็จะมี Hunter Knight Tsurugi นะครับแล้วก็ Ultraman Hikari นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะบ่งบอกวิธีการเล่นต่างๆนะครับวิธีการใส่ฐานแล้วก็นี่นะครับผมลูกเล่นรวมกับ Mebius Brace นะครับเพื่อที่จะแปลงร่างเป็น Ultraman Mebius ร่าง Brave นั่นเองนะครับ นี่ก็นำสามารถนำ Mebius Brace มาประกอบรวมก็สามารถนำมาประกอบร่วมกันเล่นร่วมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ และนี่ก็เป็นคู่มือนะครับผมซึ่งก็ ก็ยังแถมมานะครับผมโอเคเลยนะฮะแล้วก็นี่นะครับผมจะเป็นฐานด้านในนะครับดูจะมีอ c เซสซอรี่มากกว่าทุกชิ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะฮะ อ่าชิ้นแรกนะครับก็เป็น Membership Card อีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วเนาะ ก็มีไว้เล่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Ultraman Hikari นะฮะชิ้นที่สองก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็น soft Ultraman Hikari นะครับผมก็เป็น soft ที่เป็น clear ใสแล้วก็โรยกากเพชรอีกเช่นเคยนะครับอ่ะแล้วก็ชิ้นไฮไลท์ของเรานะครับ นี่นะครับผมเป็นกำไล Knight Brace นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับเป็น part ประกอบนะครับของ Knight Brace นะเราก็นำมาต่อได้เลยนะฮะ อ่าแบบนี้ค่อยคุ้นตาหน่อยนะครับผมก็จะเป็น Knight Brace นะครับที่ประกอบ part เรียบร้อยแล้วนะฮะชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นสายรัดข้อมืออีกเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นเทปตีนตุ๊กแกอีกเช่นเคยนะก็มีไว้เพื่อใส่กับตัว Knight Brace นะครับเพื่อที่จะนำมา มาสวมกับข้อมือนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ขอสวมนะในการรีวิวอันนี้นะครับ โอเค ผ่านไป แล้วก็ชิ้นส่วน part เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะมีความเล็กกว่า part อันนี้นะครับผม ก็มีไว้ถอดเปลี่ยนอีกเช่นกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นดาบนะครับผม Knight Blade นะครับผม ก็เป็นคล้ายๆเป็นมีดสั้นเนาะถือแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ ไว้เล่นเสียงได้ด้วยนะครับผม ก็ถ้ากดปุ่มหนึ่งครั้งก็จะมีเสียงนะฮะ แต่เสียงมันเบามากเลยอะ ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะฮะ ไม่มั่นใจว่าได้ยินหรือเปล่านะ <laughs> ก็โอเคนะครับผม ก็จะเป็นมีดสั้นนะครับ ที่มีลูกเล่นในตัวนะ เวลาถือก็ถืออย่างนี้ นี่ เนื้องานก็จะสวยสดงดงามอีกเช่นเคยนะครับผม ดีเลยนะฮะ เวลาเรานำมีดสั้นนะครับ มาสวมเข้าไปในนี้ อ่า ก็จะเป็น Knight Brace แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวข้อมือกันนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น Knight Brace นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องว่างๆไว้ใส่มีดนั่นเองนะครับ ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะว่าตัว BANDAI CHINA ชิ้นนี้เนี่ย Knight Brace ชิ้นนี้เนี่ย จะไม่มีลูกเล่นไฟนะครับ ไม่มีลูกเล่นแสงนะ ก็จะมีแค่เสียงอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ระบบ motion sensor นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เอ บี อีกเช่นเคยนะครับ ให้ปุ่มนี้เป็นปุ่ม A แล้วกันเนาะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม B นะครับ อ่า พอพลิกมาด้านนี้ อ่า ลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรางถ่านนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านเล่นกันเลยนะครับผม ก็ใช้ระบบการเปิดแบบ เอ อี เอ็ก เอ อีกเช่นเคยนะครับผม เล่นแล้วเล่นอีกเนื้อมุกเนี้ย อ่า หมุนปุ๊บก็เปิดรางถ่านนะครับ ถ่านก็จะใช้เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนอีกเช่นเคยนะครับผม ก็จะเหมือน Mebius Brace นะนะ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์เล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห เสียงดังเลยนะครับผม อ่ะ อีกทีหนึ่ง อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในเบสชิ้นนี้จะไม่มีลูกเล่นแสงนะครับผม โอเคนะครับผม ลูกเล่นแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างนะครับผมเป็น ultramanhikari กันเลยนะครับผม วิธีการแปลงร่างนะครับผมก็คือให้เรากดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดสวิตช์เซนเซอร์นะ แล้วก็สะบัดหนึ่งทีนะครับผม มาเล่นกันเลย กดปุ่ม A แล้วก็สะบัดหนึ่งที จากนั้นเอาดาบ Knight Blade อันนี้นะครับ เสียบเข้าไป อ่าตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น Ultraman Hikari เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราแปลงร่างแล้วเนี่ย ปุ่ม B เนี่ยก็จะเป็นปุ่มเสียงของ Ultraman Hikari นะครับผม ก็จะเป็นเสียงจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ทำไม่เหมือนอะโอเคนะครับ อ่า เสียงเหมือนลูกหมาเลยนะ <laughs> ก็ก็จะมีเสียง Ultraman Hikari ทั้งหมดสองเสียงนะครับผม แล้วก็เล่นวนลูปสลับกันไปนะครับ แล้วถ้ากดปุ่ม B ค้างเอาไว้ก็จะเป็นเสียง Color Timer อีกเช่นเคยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับผม ท่า Night Shoot นั่นเองนะครับ ก็กดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดสวิตช์เซนเซอร์ แล้วก็สะบัดหนึ่งทีนั่นเอง สะบัด โอเคนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็จะเป็นการใช้ท่า Night Shoot นะครับผม ท่าต่อไปนะครับ ก็เป็นการเรียกดาบลำแสงนะครับผม Night Brace นะครับผม วิธีการเรียกดาบลำแสงนะครับ ให้เรากดปุ่ม A ค้างเอาไว้นะครับผม แล้วก็สะบัดหนึ่งที สะบัดหนึ่งที อ่า พอเราสะบัดเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเรียกดาบมาแล้วนะ ก็สามารถที่จะสะบัดข้อมือนะครับ เพื่อที่จะทำการฟันดาบได้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นเสียงการฟันดาบแบบนี้นะครับผม อ่า พอฟันดาบเสร็จปุ๊บ วิธีการเก็บดาบก็กดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแปลงร่างนะครับผม เป็น Hunter Knight Tsurugi นะครับผม เป็นร่าง Ultraman Hikari ที่ใส่เกราะนะครับผม ใส่เกราะแห่งความแค้นนั่นเองนะฮะ วิธีการแปลงร่างเป็น Hunter Knight Tsurugi นะครับผม หลังจากที่เราดึงดาบออกมาแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดปุ่ม A ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็สะบัด จากนั้น นำดาบมาใส่เหมือนเดิมนะครับ อ่าซึ่งเสียงมันมีความแตกต่างกันนะ มันจะไม่เหมือนกับของ Ultraman Hikari นะครับ เสียงมันจะดูมีความแบบฟาดฟันนะครับ แล้วก็มีเสียงแบบฟุชับฟุชับอย่างเงี้ย เสียงฟันเยอะกว่า แล้วก็ฟันดูโหดร้ายกว่านั่นเองนะฮะ ก็หลังจากที่เราแปลงร่างเป็น Hunter Knight Tsurugi แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้ท่าได้เหมือนกับ Ultraman Hikari เลยนะครับผม ท่าแรก Night Shoot ท่าที่สอง Night Blade ก็ยังสามารถเก็บดาบได้เหมือนเดิมนะฮะ อ่าปุ่ม B ก็ยังเป็นเสียงอุลตร้าแมนฮิคาริอยู่นะฮะ โอเคนะครับผมและนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ Night Brace ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะก็ต้องบอกว่ามันแอบน้อยกว่า Mebius Brace นิดนึงนะแต่ก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าอุลตร้าแมนฮิคาริก็ไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนร่างอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะฮะอ่ะโอเคต่อไปจะเป็นลูกเล่นที่เราค้างเอาไว้เมื่อตอนที่เรารีวิว Mebius Brace นะครับผมซึ่งนั่นก็คือการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน Mebius ร่าง Brave นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องนำ Night Brace กับ Mebius Brace นะครับมาประกอบรวมกันนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราดึงดาบตรงนี้ออกก่อนเนาะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเปลี่ยน part ตรงนี้นะครับผมก็ทำการดึงออกได้เลยนะฮะ ดึงออกง่ายๆแบบนี้เลยจากนั้นนำ part อันนี้นะครับในรูปแบบที่เล็กกว่านะฮะมา ใส่แทนเข้าไปแบบนี้นะฮะ นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะใส่ Mebius Brace เข้าไปในนี้ได้นั่นเองนะฮะจากนั้นนะครับก็นำ Mebius Brace นะครับผมมา ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีช่องมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมีช่องว่างนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจอยตรงนี้นะครับผมก็นำมาใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ อ่าก็ประกอบรวมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกเล่นจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะอยู่ที่ตัว Mebius Brace อย่างเดียวเลยนะครับผมอ่าโอเคตอนนี้เราติดตั้ง Night Brace เข้ากับ Mebius Brace แล้วนะครับจากนั้นเราจะเริ่มทำการแปลงร่างเป็นร่าง Mebius Brave นะครับผมโอเควิธีการแปลงร่างนะครับให้เรากดปุ่ม A ของ Mebius Brace นะครับหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็สะบัดหนึ่งที อ่าตอนนี้เราแปลงร่างเป็นร่าง Mebius Brave เรียบร้อยแล้วครับเราสามารถที่จะเรียกดาบออกมาได้ด้วยนะครับผมโดยการหมุนลูกกลิ้งตรงนี้นะฮะ อ่าพอเรียกดาบมาแล้วก็เราก็สามารถที่จะสะบัดเพื่อที่จะฟันดาบได้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับก็เราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับผมวิธีการใช้ท่าไม้ตายนะครับให้เรากดปุ่ม A ของ Mebius Brace นะครับค้างเอาไว้นะฮะ ก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ Base Overload นั่นเองนะฮะ อ่ะพอเราใช้ท่าไม้ตายเสร็จปุ๊บพอเรากดปุ่ม A หนึ่งครั้งก็จะเป็นการเก็บดาบนะครับ โอเคนะผมลูกเล่นต่อไปนะครับผมก็คือการกดปุ่ม A กับ B ของ Mebius Brace พร้อมกันนะครับผมมันก็จะมีเสียงตอนที่ Ultraman Mebius นะครับคืน Knight Brace ให้กับ Ultraman Hikari นั่นเองนะฮะ จากนั้นก็ดึงทั้งสองอันออกจากกันนะครับ อ่าก็จะมีเสียงซาวแบบนี้นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดของ Knight Brace นะครับผมของ Ultraman Hikari นะครับที่สามารถนำมาเล่นร่วมกับ Mebius Brace ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการรีวิวนะครับ BANDAI CHINA Legend Ultra Henshin Series Knight Brace นะครับผมโอเคนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะผมที่ใครที่เก็บ BANDAI CHINA เนี่ยก็ควรมีนะส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าลูกเล่นเนี่ยมันแอบน้อยกว่า BANDAI CHINA ชิ้นอื่นๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัดระบบแสงออกไปด้วยนะครับทำให้ชิ้นนี้เนี่ยมันดูแบบลูกเล่นมันไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยแพรวๆเท่ากับชิ้นอื่นๆนะครับแต่ก็ทดแทนด้วยการใส่เสียงมาอย่างครบถ้วนนะครับใส่ร่าง Hunter Knight Tsurugi มาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะนำไปเล่นร่วมกับข้อมือ Mebius Brace ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าสมราคานะครับผมกับราคาเพียงเท่านี้นะฮะเล่นได้เพลินๆนะเออมันดูแบบมีต้องเสียบตรงนู้นเสียบตรงนี้ใส่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้เพลินๆนะครับผมโอเคนะฮะและนั่นคือการรีวิวทั้งหมดนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับหรือผมรีวิวตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมถ้าชอบรีวิวแบบนี้ชอบสไตล์การรีวิวก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในช่องเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่อง Motion Toy นะครับเอาไว้ด้วยนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Motion Toy ด้วยนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้นะฮะสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ